สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทั้งหลายทุกๆท่าน ที่ถือบัตรประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป รวมทั้งเด็กอายุ 16 อีก 2 ปีก็จะต้องมาใช้อำนาจรัฐแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนไปยังเด็กอายุ 16 ปีเหมือนกันนะครับ ให้ได้รับทราบรับรู้เรื่องราวที่ผมมาประกาศตัวประกาศตนเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทยในยุค AI เพื่อพาประเทศไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตของประเทศประเทศมีลิขิตครับ ผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างเส้นทางเดิน ของประเทศไทยใหม่ เพื่อเป็นไปตามลิขิตแห่งชาติที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ดังนั้นก็จะต้องวางรากฐานตั้งแต่ยุคร.10เป็นต้นไปครับเป็นยุค ที่ลิขิตเขาไว้ลิขิตไว้แล้วว่าต้องทิ้งของเก่า ติดตั้งของใหม่ของใหม่ก็คือมาตรฐานใหม่นั่นเอง ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก ด้วยมาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วเรียกว่า4พิหลักไทย เราจะประกาศต่อเวทีโลกและทำการเมืองโลก โดยประชาชนทำกันเองฮะไม่เกี่ยวรัฐบาลนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชน เรื่องการใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ย เป็น หน้าที่ของประชาชนนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาล หมดยุครัฐบาลแล้ว เพราะงานผมเป็นงานประกาศ ไม่ใช้ตัวแทนนะเป็นการประกาศทิ้งยุค ไม่ใช้ยุคกษัตริย์ แล้วก็ไม่ใช้ยุคตัวแทนที่มีคณะรัฐบาล แต่จะประกาศใช้ยุค ตัวจริงเลยคือประชาชนที่แหละทำการเมืองโลกเองเลยประชาชนจะทำการเมืองโลกเอง นะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องใหม่หมดเลย เป็นเรื่องที่คนไทย ตัวปลอมทุกวันเราเป็นคนไทยตัวปลอมนะฮะจะไปพบประเทศไทยตัวจริง ผมจะพาท่านไปพบประเทศไทยตัวจริง นะด้วยมาตรฐานใหม่ที่ผมแบบเตรียมไว้ให้เพื่อเป็นต้นแบบโลกในยุค AI นี่เอง ดังนั้นก็เชิญชาวไทยทั้งหลายมาเรียนรู้ประเทศไทยตัวจริงที่ท่านจะต้องไปอยู่ไปใช้เป็นไปแสดงต่อเวทีโลก ดังนั้นจะไม่ต้องเรียนรู้งานของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ที่เตรียมเส้นทางไว้ท่าน เป็นพลเมืองต้นแบบโลกนั่นเอง แล้วเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ ที่จะไปถือดุลที่3ของโลกนั่นเอง จะเป็นไปได้อย่างไรขึ้นอยู่กับประชาชนฮะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญไม่ได้ขึ้นหน่วยงานองค์กรใดๆทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับปัญญาประชาชนเท่านั้นเอง ปัญหาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นงานผมจึงเป็นงานที่มาปฏิวัติประชาชนโดยตรงเลย ปฏิวัติไปที่ตัวประชาชนนะฮะ ปฏิวัติเพื่อให้ท่านอัปเดตยกระดับของท่านใหม่ไปเป็นโสดาบันธิปไตย คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง ไม่ใช้สสพรรคการเมืองต่อไปแล้วมันจบยุค ดังนั้นงานผมเป็นงานทิ้งยุคสมัย เราทิ้งยุคกษัตริย์ไปแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ในยุคตัวแทนใช้สสพรรคการเมืองมีคณะรัฐบาลดำเนินงานอยู่แต่ต่อไปนี้เราจะทิ้งตัวแทนไม่ใช้คณะรัฐบาลฮะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองแล้ว ไม่มีตระกูลใดมา เล่นการเมืองบ้าๆบอๆอีกแล้ว มันจะกลายเป็นประชาชนทั้งประเทศนี่แหละครับ ดูแลและรับผิดชอบประเทศเองอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ประชาชนจะทำการเลือกตัวท่านเอง หลังจากมีผู้มาประกาศ จบยุคประเทศไทยตัวปลอม ก็เหมือนกับนายกตู่ประกาศยุบสภานั่นเองผมมาประกาศยุบประเทศไทยตัวปลอมนะ ยุบสภานั้นตู่ สภามีอายุ4 ปีตู่ประกาศยุบแล้วทำไงแล้วก็จัดเลือกตั้งแล้วประชาชนทำไงพอชนก็เข้าวีก็ว่าที่จะรู้ว่าไอ้พรรคไหนจะเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็ไปเลือกเขา ไม่ได้เลือกตัวเองนะเลือกเขาซึ่งเป็นลูกน้องโจรในสูตรแล้วท่านไปเลือกแล้วก็นั่งดูโจรในสูตรเล่นการเมืองน้ำเน่ากันต่อไป ถ้ามีอยู่แค่นี้เอง ท่านมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแค่นี้เองมีหน้าที่ไปเลือกโจรที่สุดเลือกเก้าอี้เขานั่งนะไม่ได้มีอะไรนะเลือกเก้าอี้เขานั่งเฉยๆนั่งในสภาแล้วก็เล่นเกมการเมืองเท่านั้นเองแต่ของผมเนี่ย ถ้าท่านเลือกเส้นทางนี้แล้วท่านต้องเลือกด้วย เพราะว่าท่านถืออำนาจอธิปไตยอยู่เลยไงร.7ให้มาตั้ง90 ปีท่านยังใช้ไม่เป็นท่านต้องรับผิดชอบท่านต้องรับผิดชอบอำนาจอธิปไตยนะครับ ท่านถืออำนาจอยู่เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกตัวท่านเอง เมื่อผมประกาศยุบประเทศไทยท่านต้องเลือกตัวท่านเอง เหมือนตู่ประกาศยุบรัฐสภาท่านก็ต้องเลือกพรรคการเมืองใช่ไหมแต่ไปเลือกตัวแทนถูกไหมแต่คราวนี้ผมประกาศยุบประเทศไทยท่านก็ต้องเลือกตัวจริงอะเลือกตัวท่านนั่นแหละครับไม่ต้องไปเลือกตัวแทน เลือกตัวท่านนั่นแหละครับ ไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลือกตัวท่านเองเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ประมุขฝ่ายปกครองมีฐานะเท่ากับพระมหากษัตริย์เลยนะครับเท่ากับรัชกาลที่10เลยนะครับ แต่ว่าทำหน้าที่คนละทางกันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ทำหน้าที่เป็นประมุขของรัฐ แต่ประชาชนทั้งหมด52ล้านคนจะทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายปกครอง โดยใช้มือถือกดเป็นมติของตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศ นั่นคือหน้าที่ของประชาชนอันใหม่ แล้วท่านจะได้ค่าตัวเพราะท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแบบพิเศษแบบ ให้มติตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศไงท่านจึงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแบบพิเศษ เจ้าหน้าที่แบบพิเศษก็จะมีค่าตัวที่นี่เซตไว้ให้ค่าตัวท่านคนละ20ล้านบาท ดังนั้นทุกคนที่มีบัตรประชาชนจะมีค่าตัว20ล้านบาท ทำอย่างไรท่านจะแปลงค่าตัวท่าน20ล้านบาทออกมาเป็นเงินดิจิตอลบาท แล้วนำเงินดิจิตอลบาทเข้าสู่กระแสการเงินโลกด้วยการผ่านโปรเจกต์โครงการต่างๆซึ่งที่นี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วโปรเจกต์โครงการนั้นคือการสร้างเมืองนั่นเองประเทศไทยสร้าง40เมืองเมืองนี่มีลักษณะเหมือนกับจังหวัดพูดง่ายเราสร้างจังหวัดเพิ่มอีก30อีก40จังหวัด โดยสร้างในจังหวัดเดิมนะไม่ใช่ไปแผ่นดินใหม่นะ แผ่นดินเดิมแต่อยู่ข้างๆจังหวัดนั้นหรือไม่อยู่รอบๆจังหวัดห่างจังหวัดนั้นไม่เกิน10กิโลหรอกเรามีทางด่วนวิ่งไปมาหาสู่กัน วิ่งแค่5นาทีก็ถึงแล้ว นะไม่ต้องไปอยู่ในเมืองใจกลางเมืองเป็น downtown ถ้ามาอยู่ข้างนอกเนี่ย ในงบเท่ากัน1ล้านอ่ะถ้าท่านอยู่ในเมือง downtown ใช่ไหมท่านได้ห้องสี่เหลี่ยมแต่ถ้าท่านมาอยู่นอกเมืองเนี่ยในที่รกร้างว่างเปล่าแล้วสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเนี่ยนั่นแหละท่านจะได้บ้านคฤหาสน์หลังน้อยๆแต่ เป็นความสุขของท่านมีทั้งบ้านทั้งที่ดินเรื่องอะไรไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเข้าใจเห็นภาพไหม นั่นแหละครับถึงต้องสร้างเมืองใหม่ไงถึง40เมือง แล้วแต่ละเมืองเนี่ยจะมี4สไตล์ สไตล์ย้อนยุคโบราณกรุงศรีอยุธยา สร้างเมืองกรุงศรีอยุธยา40เมืองอ่ะ ทั้ง4ทิศทั้ง5ทิศประเทศไทยจะมีเมืองแบบกรุงศรีอยุธยานะแล้วก็เมืองแบบกึ่งพุทธกาลแล้วก็มีเมืองไฮเทค นะทั้ง4ทิศแล้วก็เมืองแก้อาการไฮเทค4ทิศรวมแล้วเป็น4สไตล์ที่ทุกคนต้องหมุนเวียนอยู่เมืองละ4ปี 10ต้องหมุนเวียนนะฮะเหมือนกับประเทศ ทุกคนต้องรับผิดชอบประเทศ ต้องสร้างความมั่งคั่งมั่นคงกับประเทศด้วยการเกณฑ์ทหารถูกไหมแต่ในระดับประเทศ ประเทศอยู่ในภาวะไอ้โลกอยู่ในภาวะโลกเดือดดังนั้นทุกประเทศต้องเกณฑ์ประชาชน มาหมุนเวียนอยู่ในเมืองสี่สไตล์เพื่อลด reduce ไง reduce การใช้ทรัพยากรมากมายไฮเทคเพราะไฮเทคมันใช้ทรัพยากรมากมายและแข่งขันกันสูงนะทำให้ประชาชนไม่มีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นที่นี่จะลดลง ลดความไฮเทค เพราะนั้นก็จะใช้ก็ไปอยู่เมืองกรุงศรีอยุธยาไงมันไม่ได้ใช้ความไฮเทคไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมากมายเปลือง มันเป็นการลดคาร์บอนเครดิตได้อย่างดี มันเป็นการ มีประสิทธิภาพดีกว่าที่ทำคาร์บอนเครดิตหรือ net zero ที่ทำตกลงกันนะ คุณตกลงแค่เป็นแค่สัญญาตกลงนั่นเอง แต่อันนี้เป็นข้อบังคับเลยนะครับ ทุกคนจะต้องอยู่เมืองสี่สไตล์ มันมีประสิทธิภาพสูงกว่าไอ้ที่โลกเขาทำกันอยู่ทำมีข้อตกลงกันไม่ว่าเป็น ข้อตกลงสดอะไรนะโปรโตคอลโตเกียวโปรโตคอลมันก็แค่นั้นเอง หรือคุณทำเป็น net zero มันก็แค่นั้นเองนะ net zero emission แล้วคุณจะทำจริงทำได้ไหม อ๋อไม่เห็นได้เรื่องเลย สู้ประกาศเป็นเมืองทุกคนอยู่เลย ทุกคนไปอยู่เลย เมืองย้อนยุคคุณไปอยู่เลยเนี่ย ประกาศสร้างเมืองเลยสร้างเมืองมัน เกิดขึ้นพร้อมกันแล้วคุณไปอยู่ทันทีเลย เมืองย้อนยุคเกิดขึ้นเลยนะอย่างเงี้ยได้ประสิทธิภาพมากกว่า แก้อาการโรคเดือดได้เร็วได้ไวกว่า มีประสิทธิภาพยิ่งกว่า carbon footprint อะนะไอ้ที่ผมประกาศเนี่ยของจริงของแท้เพราะชนต้องไปอยู่จริง ๆ ไปเรียนรู้จริงๆ เมื่อไปอยู่เมืองกรุงศรีอยุธยาแล้วคุณไม่อยากกลับมาโลกไฮเทคอะ เพราะคุณอยู่คุณสบายแล้วคุณ happy คุณอยู่ธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนน้อย เพราะเราจะ ใช้ อาหารที่มันถูกต้องเป็น ไม่ใช่อาหารอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยอาหารผีดิบแฟรงเกนสไตน์กันเนี่ยนะ ไม่ใช้ เราจะต้องปรับเปลี่ยนโลกกันใหม่หมดเลย เนี่ยมันคือยุค อนาคตที่ประเทศไทยจะพลิกเปลี่ยนใหม่หมด ดังนั้นประเทศไทยจะประกาศปฏิวัติเปลี่ยนแปลง โลกด้วยการปฏิวัติคนไทยก่อน ดังนั้นคนไทยทุกคนจะถูกปฏิวัติ เมื่อผมประกาศยุบประเทศไทย เพื่อจะปฏิวัติคนไทยนะประกาศยุบประเทศไทย เพื่อปฏิวัติคนไทยอ่ะ ก็คือมาอัปเดตคนไทย ให้เป็นโสดาบันทิไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง ด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักซึ่งจะประกาศต่อไปที่โลก และทำการเมืองโลกให้โลกได้ดูได้เห็นว่าสี่พิหลักเป็นยังไงยอดเยี่ยมยังไงดีกว่าโลกอย่างไร อันนี้คือของใหม่หมดเลยที่คนไทยต้องเรียนรู้ แล้วแสดงออกต่อเวทีโลก ทุกคนที่มีบัตรประชาชน ต้องเรียนรู้ ไม่เรียนรู้ไม่ได้ ไม่ลงทะเบียนไม่ได้ ไม่สมัครไม่ได้ ท่านตกยุคตกสมัยเลยนะ ตกยุคตกสมัยพลาดโอกาสเลยนะและเป็นพลเมืองชั้นสองเลย อย่าพลาดโอกาสครับที่ผมพูดเนี่ย ท่านอาจจะดูไม่เชื่อถือ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อถือก็ต่อเมื่อเป็นรัฐบาล ผมจะบอกให้รัฐบาลเนี่ยมันตัว ถ่วงความเจริญอะตัวเกะกะ ตัวเอาผลประโยชน์ ตัวเอาโอกาสดีๆของท่านไปอ่ะเป็นตัวทำลายท่านหมดอะทำลายความมั่งคั่งมั่นคงท่านท่านยังมานั่งรอรัฐบาลอีกเหรอครับ ท่านไม่ต้องรอรัฐบาล รัฐบาลเป็นตัวที่ท่านให้อยู่ในให้ท่านจมอยู่ใน น้ำเน่าจมอยู่ในวงจรอุบาทเก่าจมอยู่ในโลกเก่า แล้วท่านจะไปรอรัฐบาลทำไม ที่นี่ปฏิวัติประชาชนและประชาชนปฏิวัติประเทศเองประชาชนเมื่อปฏิวัติตัวเองแล้วท่านจะรู้ว่าอ้าวฉันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ปกครองตัวเองได้นี่หว่าก็จะไปเลือกแปรสายรัฐบาลทำไมนั่นแหละครับเมื่อไหร่ท่านเป็นโสดาบันทิไตท่านจะรู้ว่าฉันปกครองเองได้ไม่ต้องไปใช้รัฐบาลเลยนั่นรัฐบาลมันจะหายไปเอง มันหายไปโดยธรรมชาติเพราะประชาชนไม่ได้ไปใช้บริการมันเนี่ย มันก็ไม่มีชีวิตอยู่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้เข้าใจยังประชาชน คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ ท่านต้องปฏิวัติตัวท่านเองก่อนแล้วทำไมต้องปฏิวัติ เพราะท่านเดินหลงทางมาตั้ง92 ปี แล้วไม่มีใครมาบอกท่านนี่ให้ปฏิวัติให้เปลี่ยนแปลงให้กลับลำให้ออกจากวงจรอุบาท มีไหมไม่มีใครมาบอกนะครับยิ่งรัฐบาลยังไม่บอกเขาต้องการให้ปกครองประชาชนให้ท่านโง่ต่อไปดักดานต่อไปจนดักดานต่อไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องคอยพึ่งรัฐบาล รัฐบาลเมื่อให้ ไปแล้วก็กลายเป็นบุญเป็นคุณแล้วท่านก็จะสรรเสริญพวกรัฐบาลแล้วท่านก็จะบอกว่าผมจะเลือกท่านต่อไปตระกูลผมครอบครัวผมจะเลือกท่านตลอดไปสภาพของท่านก็กลายเป็นทาสทันทีเลยเข้าใจยังประชาชน บ้านหลังไหนหรือใครแล้วก็ประกาศที่จะสนับสนุนพรรคนี้ต่อไปตลอดไปนั่นแหละคือเป็นทาสคุณไม่ใช่คนไทยนะคุณเป็นคนไทยตัวปลอม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกคนไทยทั้งประเทศเป็นคนไทยตัวปลอมเป็นทั้งประเทศยังไม่ได้เป็นโสดาบันไตคุณไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริงและผมสร้างประเทศไทยตัวจริงรออยู่ในยุค AI ไปเป็นต้นแบบโลกพลเมืองต้นแบบโลกผมจะพาท่านทั้งหมดไปพบประเทศไทยตัวจริง ท่านพร้อมจะเจอประเทศไทยตัวจริงหรือยัง หรือท่านยังคิดจะอยู่ในประเทศไทยน้ำเน่าต่อไปอีกท่านก็เห็นแล้วสภาพประเทศไทยการเมืองเป็นยังไงมันเน่าสนิทท่านยังรักษามันอีกเหรอแล้วอย่างประเทศมีลิขิตต้องทิ้งของเก่าคือทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย แล้วคุณต้องใช้ประเทศไทยตัวจริงของใหม่ที่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุสกาวิไลมันเป็นยุคร.10เป็นยุคใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุสกาวิไลเขาจึงเรียกยุคสกาวิไลพอคุณติดตั้งของใหม่สกาวิไลไป10 ปีจึงเป็นศรีวิไล ไม่ใช่จะอยู่เป็นศรีวิไลเลยมันไม่ใช่มันไม่การ์ตูน ประเทศไม่ใช่การ์ตูนประเทศมันจะเป็นศรีวิไลคุณต้องวางรากฐานมาก่อนและในงานผมงานวางรากฐานไปเป็นชาติศรีวิไล ซึ่งช่วงวางรากฐานใน10 ปีเขาเรียกว่าสกาวิไลก็คือติดตั้งของใหม่หมดเลยของใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก โลกต้องมาเรียนรู้ประเทศไทยต่างหากก็เป็นมาตรฐานใหม่และประชาชนเป็นพลเมืองต้นแบบโลกไอ้ของใหม่มาตรฐานใหม่อยู่ใน4 พิหลักเนี่ยเราจะแสดงชาวโลกได้รู้ได้เห็นโดยมี10 ทีม10 ทีม10 ทีมเพราะว่าอยู่ในยุคร.10 10 ทีมนี่แหละจะสร้างกิจดาพิฐานในยุคร.10เพราะต้องรื้อล้างประเทศไทย เก่าหมดแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่ตาม4 พิหลักต้องใช้10 ทีมเพราะอยู่ในยุคร.10เพื่อสร้างกิจดาพิฐานในยุคร.10นี่คือการวางรากฐานให้เป็นชาติศรีวิไลเป็นชาติมหาอำนาจต้นแบบโลกนี่คืองานผมงานทำตามลิขิตของชาติจำไว้นะครับผมทำตามลิขิตของชาตินะครับ โดยงานผมอยู่บนพื้นฐานของหลักสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตยไอ้หลักสัจธรรมนี่แหละครับที่คนไทยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจผมจึงต้องจัดให้อยู่ใน แบบเหรียญเต็มบาท กับเหรียญสลึงอ่ะเหรียญสลึงมันไม่เต็มบาทถ้ามันมี3สลึงประเทศไทยทุกวันนี้มันมีแค่3สลึงมันขาดเหรียญที่4อยู่เหรียญที่4อยู่ที่งานผมเนี่ยเป็นงานสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตยเป็นหลักสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตยที่นี่ใช้หลักสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตยไอ้หลักสัจธรรมนี่นะครับที่ท่านน้อมนำต้องน้อมนำเอาไปใช้ต้องเคารพ ห้ามเถียง คุณเถียงไม่ได้หรอกครับคุณไม่ต้องมาเถียง เพราะหลักสัจธรรมอ่ะ คุณจะไปเถียงทำไมหลักสัจธรรม คุณจะไปเถียงทำไมน้ำขึ้นน้ำลง คุณจะไปเถียงทำไมเขาเกิดสุริยุปราคาเกิดจันทรุปราคาคุณจะไปเถียงทำไมพระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออกลงทิศตะวันตก คุณจะไปเถียงทำไม อ่ะดวงอาทิตย์ต้อง อยู่ใน กาแล็กซี่อย่างเงี้ย ดวงดาวทั้งหลายต้องหมุนเวียนอยู่ในระบบสุริยะคุณจะไปเถียงอะไร คุณเถียงไหมล่ะ ถ้าคุณไม่เถียง ถูกต้องแล้วคุณไม่เถียงเพราะมันเป็นหลักสัจธรรมไงเหมือนกันการปกครองเขามีหลักสัจธรรมเหมือนกัน ที่ประเทศไทย ละเมิดเลยไม่ใช้เลยตั้งผมยกตัวอย่างมา10 อันเนี่ย ท่านก็ต้องอับอายขายหน้า เมื่อผมเปิดเผย10 อันแล้วท่านไม่กล้าส่องกระจกมองตัวเองเพราะท่านจะอายเพราะท่านก็ไปร่วมใน10 อันนี้เหมือนกัน ทำร้ายประเทศทางอ้อมโดยไม่รู้ตัวส่งมรดกบาปให้กับเด็กรุ่นใหม่โดยไม่รู้ตัวทำผิดโดยไม่รู้ตัวพาประเทศหลงทิศหลงทางโดยไม่รู้ตัวเข้าใจว่ายังอยู่ในประเทศไทยที่ถูกต้อง แต่ที่จริงเป็นประเทศไทยตัวปลอมที่ท่านอยู่ทุกวันเนี่ย แต่ท่านไม่รู้ตัวเพราะท่านไม่ได้เหรียญที่4ไงไม่ได้หลักสัจธรรมท่านจึงแยกถูกแยกผิดอ่านไม่ออกบอกไม่ถูกแต่สังเกตได้ว่าประเทศไทยมันติดกับดักอะไรมันทำไมมันวนอยู่งี้ว่าท่านสังเกตได้แต่อย่างเงี้ยแต่ท่านไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่นี่รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็ถอนมันออกตัดวงจรมันแล้วสร้างเส้นทางใหม่อลังการยิ่งใหญ่แข็งแกร่งเป็นต้นแบบของโลกเลยเป็นมาตรฐานใหม่ซึ่งท่านฟังผมพูดแล้วท่านไม่เชื่อ ท่านไม่เชื่อหรอกว่าคนพูดมันก็แต่งตัวธรรมดาเงี้ยเป็นชาวบ้านธรรมดาเงี้ย คือคนที่ท่านสิ่งที่ท่านจะเชื่อคือหนึ่งคุณต้องเรียนจบเมืองนอกคุณต้องเป็นฝรั่งคุณต้องเดินตามฝรั่งคุณต้องเรียนจบเมืองนอกเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีหรือคนมีตำแหน่งใหญ่โต คุณต้องมีความน่าเชื่อถืออยู่ๆชาวบ้านเนี้ยแต่งตัวอย่างนี้แล้วมานั่งพูดเปล่าๆเงี้ยชาวบ้านไม่เชื่อเด็ดขาดไม่มีใครเชื่อเลย แต่ผมจะบอกให้ไอ้คนที่ท่านเชื่อถือเรียนนอกตำแหน่งใหญ่โตสูงศักดิ์ใหญ่โตร่ำรวยมหาศาลมีชื่อมีเสียงอะไรพวกเนี้ยมีอยู่เต็มประเทศครับมีอยู่เต็มประเทศแล้วประเทศนี้ก็เปิดโอกาสพวกนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วประเทศเป็นยังไงติดกับดักเหมือนเดิมไปไหนไม่รอด ผมถามท่านและนี่เหรอ ที่ท่านคิดว่าถูกต้องอ่ะฮะที่ท่านว่าถูกต้องที่ท่านว่าใช่อ่ะเฮ้ย จะต้องคนรวยผมจึงจะเชื่อจะต้องเรียนนอกผมจึงจะเชื่อต้องเป็นด็อกเตอร์ผมจึงจะเชื่อต้องเป็นฝรั่งผมจึงจะเชื่อต้องเป็น หน่วยงานใหญ่โตผมจึงจะเชื่อต้องเป็นคนแต่งตัวดีอ่ะผมจึงจะเชื่อแต่ถ้าเป็นแบบผมพูดอย่างเงี้ย พูดเปล่าๆไม่เกรงอกเกรงใจเลยพูดอย่างเงี้ยท่านไม่เชื่อเด็ดขาด คุณไม่เชื่อคุณก็อยู่ที่เดิมอ่ะคุณก็ติดกับดักกันอยู่เงี้ยไม่รู้จบ แต่ทั้งที่ผมมาชี้ทางออกให้ท่านแล้วไม่มีใครมาชี้ทางออกแบบตรงไปตรงมาอย่างที่ผมเนี่ย ไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดมาชี้ทางออกตรงไปอย่างผมไม่มีครับ ไม่มีเลยแล้วท่านไปรออะไรอ่ะท่านไปรออะไร ผมถามตรงไปตรงๆเหมือนกันอะท่านไปรออะไรผมประกาศยืนยันเนี่ยผมเป็นผู้ที่ได้เหรียญที่สี่ เหรียญสี่หลักสัจธรรมอ่ะมันเป็นหลักที่ถูกต้องอ่ะที่ประเทศไทย ไม่เคารพเลยไม่ใช้เลยก็จึงติดกับดักอยู่เนี่ยผมจะพาท่านออกท่านก็ต้องเคารพหลักสัจธรรมที่ครับซึ่งเถียงไม่ได้ผมบอกแล้วไงเถียงไม่ได้เถียงคุณต้องไปเถียงกับพระอาทิตย์ไปเถียงกับ ดวงดาวไปเถียงกับธรรมชาติซึ่งมันเป็นของมันอยู่แล้ว เขาไม่มีหลักของเขา คุณไม่ต้องไปเถียง คนดีชอบแก้ไขคนจะไรคุณไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ต้องมาเถียง คุณมีหน้าที่อย่างเดียวน้อมนำเอาไปใช้ น้อมนำเอาไปใช้ดังนั้นงานผมเป็นงานที่พูดตรงไปตรงมาไม่เอาใจประชาชน ไม่เอาใจประชาชนนะครับ ผมมาชี้ทางออกทางประเสริฐ ชี้ปัญญาแล้วยกระดับท่านนี่เป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพ้นจากของตัวเองท่านจะต้องทิ้งปัจจุบันเนี่ยเพราะท่านหลงทิศหลงทางติดยึดกันในสิ่งที่ผิดกันมาตลอด เข้าใจว่ามันถูกแต่มันไม่ถูก ถ้ามันถูกประเทศไทยไม่มีปัญหาหรอกครับไอ้ที่มีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะหลงที่หลงทางกันอยู่เนี่ยแยกอันไม่เป็นเนี่ย แล้วท่านจะเกลียดมากไอ้คนพูดตรงๆอย่างผมเนี่ย ผมเข้าใจท่านเกลียดอย่างแน่นอนอ่ะถึงท่านจะเกลียดยังไงก็แล้วแต่ ถ้าท่านอยากได้คนพูดตรงนะพูดเพราะถูกใจถูกจริตท่านอ่ะท่านต้องรออีกระยะหนึ่ง ผมมันเป็นระยะแรกมันเป็นต้นคิด พูดง่ายท่านเจอวัตถุดิบอ่ะ เหมือนท่านเจอหินเจอเพชรเจอพลอยเนี่ยมันเป็นหินสกปรกอ่ะยังไงท่านก็ไม่ชอบไอ้หินเนี่ย ท่านก็โยนทิ้งหมด แต่หินนั้นมันคือเพชรคือพลอยอ่ะคือทองคำอยู่ข้างในอ่ะแต่ท่านไม่รู้ไง นี่แหละอันนี้งานผมก็คืออย่างนี้แหละ ท่านจะเอางานผมเนี่ยไปให้คนเก่งคนพูดเพราะพูดถูกใจท่าน พูดโดนจริตท่านอ่ะในพวกเนี้ยไปอธิบายงานผมอีกทีไปบรรหลักการอีกที แล้วท่านจึงจะชอบท่านจึงจะพอใจ นะงานผมเป็นงานไม่เอาใจประชาชนนะครับ <laughs> ผมถือหลักสัจธรรม พระประชาชนมีหน้าที่อย่างเดียวน้อมนำเอาไปใช้ไม่เอาไปใช้คุณก็ติดอยู่เงี้ย คุณก็เลือกเอาแล้วกัน คุณจะส่งมรดกบาปให้ลูกหลานคุณไหมแบบเนี้ยติดกันอยู่พาประเทศวนอยู่ในเขาวงกตออกไม่ได้เนี่ย การเมืองพิลึกพิลั่นนี้เป็นอยู่เงี้ยเอาคุณภูมิใจนักหนาเหรอการเมืองประเทศไทยเป็นแบบเนี้ย คุณจะอยู่เงี้ยคุณยังอยู่ต่อไปอีก กับทางใหม่เขามาชี้ทางออกให้อะทางประเสริฐยอดเยี่ยมเป็นต้นแบบโลกเป็นพลเมืองต้นแบบโลกเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเป็นชาติมหาอำนาจเลยมีไหมพรรคการเมืองไหนมันเสนออย่างงี้มันไม่มี มีไหมกองทัพไทยเสนอไม่มีสถาบันกษัตริย์เสนอมีไหมไม่มีเขาไม่มีหน้าที่แต่ท่านไปรอ กองทัพไทยไปรอพระมหากษัตริย์ไปรอพรรคการเมืองอย่างเนี้ย คิดว่าเขามีหน้าที่จะทำให้เขาไม่ทำเขาไม่มีหน้าที่ นะท่านก็จะผิดกันทั้งประเทศ และที่อะไรนะ คืนพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์นี่เหมือนกันนี่ก็เข้าใจผิดกันทั้งประเทศนะครับ คุณไม่ต้องไปคืนพระราชอำนาจอะไรอำนาจกษัตริย์ไม่มี ร8ร9ร10ไม่มีอำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยมาอยู่ที่ประชาชนตั้งแต่ร7มาตั้ง90 ปีแล้วอยู่ที่ท่านไม่ต้องไปคืนพระมหากษัตริย์ อยู่ที่ท่านอยู่ที่ท่านทำไงจะตื่นรู้แล้วเอามาใช้สั่งการดีครับคุณมีอำนาจอธิปไตยแล้วคุณไม่สั่งการมันไม่เกิดเพราะฉะนั้นคุณต้องตื่นรู้เข้าใจแล้วคุณสั่งเพราะอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสั่งการแต่คุณไม่สั่งอะไรเลยเพราะคุณไม่รู้ไงเพราะคุณไม่รู้คุณไปรอกษัตริย์คุณไปรอทำไมกษัตริย์ก็ไม่มีหน้าที่ เขาไม่มีหน้าที่คุณรอไปแล้วรอชาติหน้าคุณก็ไม่เจอ เข้าใจยัง คนเข้าใจผิดกันเองเข้าใจถูกได้แล้วคุณเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยคุณสั่งได้แล้วคุณต้องตื่นรู้ต้องออกคำสั่งแล้วคุณต่างหากเป็นผู้ออกคำสั่ง จะออกคำสั่งได้อย่างไรก็ดูคลิปของผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยถ้าไปดูแล้วกันวิธีที่ออกคำสั่งสั่งยังไง สั่งให้มี10ทีมอะส่งไปแสดงเจตจำนงสิครับคุณจะได้มี10ทีมและ10ทีมไปทำตามคำสั่งของคุณอะปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องนั่นแหละ คุณต้องไปทำสิ่งนี้ไปดูรายละเอียดด้วยกันว่าจะเป็นยังไงเอาคลิปนี้ผมเกริ่นให้ทราบให้รู้ว่า ท่านหลงทิศหลงทางกันมาตลอดเวลา 92 ปีทุกวันนี้ยังหลงอยู่ไม่เข้าใจว่าจะแก้ปัญหาประเทศอย่างไร นะเพราะฉะนั้นผมมาชี้ทางประเสริฐอันยอดเยี่ยมเพราะผมถือหลักสัจธรรมการปกครอง อำนาจอธิปไตยที่ท่านจะต้องใช้ประกาศต่อเวทีโลกทำให้ชาวโลกได้รู้เห็นว่าอำนาจอธิปไตยมันใช้แบบนี้มันจึงจะถูกต้องไอ้ที่ใช้กันอยู่ใช้ผิดใช้ไม่ถูกหลงทิศหลงทางกันอยู่เพราะนั้นเรียนรู้กันใหม่ทั้งประเทศได้แล้วนะอย่ามาดูว่าคนพูดคนบอกนี่ต้องเรียนนอกเรียนสูงอะไรนะไอ้พวกเรียนนอกเรียนสูงมันอยู่เต็มประเทศประเทศยังติดกับดักอยู่เหมือนเดิมคุณจะไปรอมันทำไมอ่ะคุณไปรอไหมคนเรียนนอกเรียนสูงตำแหน่งใหญ่โต คุณต้องเกิดปัญญาได้แล้วว่าอะไรคือของจริงของแท้ของใช่นะขอเชิญเขาเรียนรู้ผมอะ คุณปัญญาคุณจะบอกเองขอเชิญครับผมแอดมินยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ